เย่เย่เย่สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ฟันธงตรงเป้า by ต้องพัทนีกับฟันธงบอลโลกนะครับ เอาละครับ จบไปอีก 2 คู่เมื่อวานนี้ ไม่รู้ใครได้ติดตามผมหรือเปล่านะครับ อย่างที่บอกไปทั้ง 2 คู่น่าจะเสมอในเวลา แล้วก็สุดท้ายก็เสมอในเวลาจริงๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วกันนะครับ ดังนั้นครับบทสรุปเมื่อวานนี้ครับกลายเป็นว่าทางด้านของโครเอเชียครับจะเข้ารอบนะครับไปเจอกับทางด้านของอาร์เจนตินาในรอบรองชนะเลิศเป็น 2 ทีมแรกเลยนะครับใครเชียร์ทีมไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับอยากรู้เหมือนกันนะครับเอาละครับนั่นคือเรื่องของเมื่อวานครับวันนี้ดีกว่าครับเหลืออีก2คู่นะครับที่เราจะไม่วิเคราะห์วิจารณ์กันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับใครจะอยู่ใครจะไปใครจะรอดนะครับไปติดตามว่าต้องเชียร์ทีมไหนกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยฝากเพื่อนกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับยังไงฝากเพื่อนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในทุกช่องทางเลยรวมถึงครับอยากเข้ามาพูดคุยก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม LINE แอดทัศ VIP ได้เลยนะครับเอาละครับมาพูดถึงเกมค่ำคืนวันนี้กันหน่อยนะครับไปเริ่มที่คู่4ทุ่มกันก่อนครับโมร็อกโกเจอกับทางด้านของโปรตุเกสนะครับเกมนี้นะครับทางด้านของโมร็อกโกเองเนี่ยจะไม่มีทางด้านของนาเยฟอาร์เกิร์ตนะครับที่มีอาการบาดเจ็บจากเกมล่าสุดกับสเปนนะครับนอกนั้นพร้อมลงสนามทั้งหมดในระบบ 4-3-3 ครับสาตูยังคงเป็นโบโน่นะครับแนวรับมีอัชรัฟฮาคิมีแต่ต้องเปลี่ยนหนึ่งคนก็คือจาวัดเอลยามิกนะครับที่ลงมาเล่นแทนทางด้านของนายเยฟอาร์เกิร์ตคู่เซนเตอร์หนึ่งคนก็เป็นโรแมงแซสนะครับทางซ้ายก็จะใช้ทางด้านของนุแซมัสราอุยนะครับด้านกลางครับยังคงเป็นโซฟิยานอัมราบัตนะครับเล่นร่วมกับทางด้านของอัสดีนอูนาฮีและก็อีกหนึ่งคนนะครับเป็นเซลินอามาล่านะครับสามตัวรุกครับน่ากลัวเหมือนเดิมครับโซฟิยานบูฟาวนะครับฮาคิมซีเยตยูเซฟเอลเนสเซรีนะครับชุดใหญ่จัดเต็มมาเลยครับสำหรับโมร็อกโกในขณะที่ทางด้านของโปรตุเกสเองเกมนี้นะครับจะไม่มีนูโน่เมนเดสกับดานิโลเปร่าที่บาดเจ็บทั้ง2คนเลยนะครับแต่คนอื่นๆพร้อมลงสนามทั้งหมดและคาดว่าทางด้านเฟอร์นันโดซานโตสจะ drop โรนัลโดอีก1นัดนะครับเกมนี้น่าจะมาในระบบ 4-3-3 สำหรับทางด้านของโปรตุเกสนะครับสาตูยังคงเป็นทางด้านของดิโอโก้คอสตานะครับแนวรับมีดิโอโก้ดันโลครับมีทางด้านเปเป้นะครับรูเบนดิอาสราฟาเอลเกเรโรด้านกลางครับใช้วิลเลียมคาวันโยโอตาวิโอและแบร์นาโดซิลวานะครับสามตัวรุกครับเป็นบรูโน่เฟร์นันเดสเจาเฟลิกและก็กอนซาโลรามอสนะครับก็ถือว่าชุดใหญ่จัดเต็มเหมือนกันนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมด2ครั้งนะครับในการเจอกันเป็นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายทั้งหมดนะครับเพิ่งเจอกันมาเมื่อ4ปีที่แล้วครับเป็นทางด้านของโปรตุเกสชนะโมร็อกโกไปได้1-0นะครับแต่ถ้าย้อนกลับไปปี 1986 นะครับเป็นโมร็อกโกครับที่เอาชนะทางด้านของโปรตุเกสไปได้สกอร์3-1นะครับเกมนี้นะครับผมมองว่าการโคจรมาพบกันครั้งนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับต้องบอกเลยว่าทางด้านโมร็อกโกพัฒนาฝีมือขึ้นมาเยอะนะครับฝีเท้านักเตะหลายๆคนก็อยู่ในระดับท็อปของยุโรปโดยเฉพาะเกมรุกดังนั้นน่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงกับทางด้านของโปรตุเกสนะครับโปรตุเกสเองก็ยังพอมีช่องโหว่ให้โดนเจาะเหมือนกันดังนั้นจะเป็นเกมที่ค่อนข้างเล่นกันอย่างอึดอัดนะครับแต่จะเป็นโปรตุเกสที่ครองบอลเหนือกว่าครับและค่อยๆคืบคลานเข้าไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมเชื่อว่า ทางด้านของโมร็อกโกชุดนี้เนี่ยโดยเฉพาะตัวเด่นอย่างโซยันอัมราบัตนะครับน่าจะช่วยปัดกาดแดนกลางได้ดีนะครับเพราะว่าทางด้านโปรตุเกสเองถ้ามองไปดีๆแล้วคนที่ปั้นเกมคนเดียวณปัจจุบันคือบูโน่เฟนเดสถ้าเกิดโซยันบูฟาวครับสามารถปิดทางด้านของบูโน่ได้มีสิทธิ์ที่โปรตุเกสจะตันเหมือนกันนะครับซึ่งนั่นก็จะทำให้เกมนี้ไม่มีผู้ชนะใน 90 นาทีนะครับซึ่งผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผมเชื่อว่าคู่นี้ครับแลกกันไปแลกกันมานะครับโปรตุเกสเหนือกว่าหน่อยๆแต่ไม่สามารถเอาชนะทางด้านของโมร็อกโกได้ครับเชื่อว่าโมร็อกโกจะยันอยู่นะครับคู่นี้จะลงเอยด้วยการเสมอกันไปที่สกอร์1-1นะครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทางด้านของโมร็อกโกได้เลยสำหรับทีมแรกนะครับการไปดูหนึ่งคู่ครับน่าสนใจเป็นบิ๊กแมตช์เช่นกันนะครับ ทางด้านของอังกฤษครับจะเจอกับฝรั่งเศสนะครับในเวลา 2:00 ครับเช็คความพร้อมกันสักนิดหนึ่งครับอังกฤษเนี่ยมีตัวถอดไปคือเบนไว้นะครับและไรฮิมสเตอร์ลิงตอนนี้ขอออกจากแคมป์เพื่อไปดูแลครอบครัวจากปัญหาส่วนตัวทั้งคู่เลยนะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยที่เช็คฟิตก็มีจอห์นสโตนนะครับกับคาร์ลวิลสันนอกนั้นไม่มีปัญหาครับอังกฤษพร้อมจะทัพใหญ่เต็มๆนะครับก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของเจแดนพิกฟอร์ดแนวรับมีคาร์วอลเกอร์ครับมีทางด้านของจอห์นสโตนแฮร์รี่แม็กควายนะครับและก็ลุคชอว์สามด้านกลางครับจะใช้ทางด้านของดิแคนไรส์จูดเบลลิงแฮมจอร์แดนเนอร์สันกำลังลงตัวมากๆนะครับสามตัวรุกครับมีฟิลโฟเดนบูโกโยซาก้าและแฮร์รี่เคนครับ ก็อังกฤษดูจากตรงนี้ถือว่าชุดใหญ่นะครับในขณะที่ทางด้านของฝรั่งเศสเองเนี่ยเกมนี้เนี่ยถ้าไม่นับผู้ที่เจ็บไปแล้วอย่างลูคัสแอนนงเดสหรือว่าทางด้านคาริมเซม่าเนี่ยนอกนั้นก็พร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับในระบบ 4-2-3-1 ศัตรูยังคงเป็นยูโกยอริสนะครับแนวรับมีจูสกุนเด้นะครับราฟาเอลวารานครับรวมถึงดาโยปาไมแคโนนะครับเตโอแอนนงเดสคู่กลางครับราบิโอจะคู่กับชัวมานี่ต่อเนื่องนะครับ3ตัวรุกมีอุสมันเดมเบเล่คิเลนเอ็มบัปเป้อองตวนกริสมันและก็ทางด้านโอลิเวียชีรูนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าสถิติเอ็นเอียงทางฝรั่งเศสมากๆนะครับ6นัดที่เจอกันหลังสุดฝรั่งเศสชนะไป4เสมอกัน1และอังกฤษชนะได้เพียงแค่1ประตูหรือ1ครั้งเท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่าอังกฤษเป็นรองทุกด้านนะครับในเรื่องสถิตินะครับอย่างไรก็ตามครับฟุตบอลก็คือลูกกลมๆนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าคู่นี้เนี่ยจะ เล่นกันอย่างระมัดระวังผมเชื่อว่าจะไม่เร่งรีบมากแต่ฝรั่งเศสจะมีทีเด็ดอยู่ที่คีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับแสดงเห็นแล้วว่าถ้าเผลอโดนเขาแน่นอนนะครับดังนั้นน่าจะเป็นเกมที่อังกฤษจะมาเล่นอย่างระมัดระวังฝรั่งเศสจะเปิดเกมบุกเข้าใส่นะครับซึ่งก็เล่นไปกันมาผมว่าไม่น่าจะกล้าแลกกันเยอะนะครับอังกฤษเองอย่างที่บอกครับกลางชุดนี้3ตัวกำลังลงตัวนะครับดังนั้นเนี่ยน่าสนใจทีเดียวในการวัดกับฝรั่งเศสนะครับซึ่ง ทางต่างประเทศเนี่ยผมมองว่าฝรั่งเศสอยู่ได้เปรียบอยู่เล็กๆนะครับซึ่งถ้าให้ผมมองผมก็ยังคงเชื่อว่าในรอบนี้มีสิทธิ์นะครับที่จะ เล่นกันต่อเวลาทั้ง4คู่เลยนะครับดังนั้นคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ผมมองว่าน่าจะมีการเล่นในช่วงต่อเวลานะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยผมจบ ด้วยการนะครับน่าจะจบด้วยการเสมอไปที่สกอร์1ประตูต่อ1นะครับดังนั้นถ้าจะให้เลือกเชียร์เลือกเชียร์ไปที่อังกฤษได้เลยนะครับผมเชื่อว่าอังกฤษเองเนี่ยน่าจะยันกับฝรั่งเศสได้สนุกนะครับหรือว่าอาจจะเบียดชนะไปเลยก็ได้นะครับดังนั้นต้องเลือกเชียร์อังกฤษนะครับนี่คือ 2 ทีมที่ผมเลือกมาฝากแฟนๆทางช่องต้องพัดนี่นะครับยังไงถ้าถูกใจนะครับหรือชอบทัศนะของผมก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือกดคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับยังไงฝากไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ครับในรอบต่อไปครับสวัสดีครับ